สถานีนะครับตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีครับ
มาเลยมาเลย
ครับในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน สระบุรีวิทยาคมโดยท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคมขออนุญาตเรียน
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับลำดับถัดไปนะครับโรงเรียนอนุบาลสระบุรีครับ
ดีดี ดีดีออกมาตรงนี้หน่อย
จากสำนักงานกศนจังหวัดสระบุรีนะครับเป็นสโมสรลูกเสือเสาให้
เนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะแจ้งเป็นลำดับต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ถือไม่ถือไปอย่างนี้ลูก
เชิญนะครับจาก ในช่วงนี้นะครับเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีนะครับ
เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติสืบสันติวงศ์เป็นรัชกาลที่หกแห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ขณะพระชนมายุ สามสิบ พรรษา ทรงปกครองสยามประเทศได้ สิบหก ปี แม้แต่ทรงครองราชย์ด้วยระยะเวลาเพียงไม่ ทรงสร้างกระทรวงทหารเรือ กระทรวงรุธากร กรมศิลป